ครับนี่คือรายการนุชฟอร์ไลฟ์ครับทีมข่าวรายการนุชฟอร์ไลฟ์นั้นออกมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้คือสวนมะเขือยาวครับนะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการใช้นุชฟอร์ไลฟ์สูตรสองครับอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับสวัสดีคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะ
อุบลอ่อนจิตครับ
คุณอุบลอ่อนจิตอยู่บ้านเลขที่
หนึ่งศูนย์แปดทับหนึ่งหมู่เก้าครับ
บ้าน
ตำบลทะบัว
อำเภอ
โพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร
โพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่โอ้โหอุดมสมบูรณ์มากมะเขือยาวแต่ละลูกลูกใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับลูกใหญ่ครับ
ลูกใหญ่ไหมพี่
ใหญ่ครับ
ใหญ่เลยนะโอ้โห
ครับ ใหญ่สวยเลยครับ
อือหือ สุดยอดสุดยอดเลย ลูกสวย
ครับสวย เขียว
แต่ว่าก่อนที่จะลูกมันจะใหญ่มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับทางด้านของสวนมะเขือยาวของคุณพี่
ครับ
มันมีปัญหาอะไรบ้าง
โรคเยอะครับบางทีลูกไม่โตมั่ง
อืม อืม
แค่แกนต้นไม่โตครับ
เหรอฮะ
ครับ
มีปัญหาเยอะมาก
เยอะครับ
เหรอฮะเอ่อลูกมันติดบ้างไหมเมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนก็มันก็ติดน้อยครับ
ติดน้อยนะ
ครับพอมาใช้พอมาใช้นี่ก็ติดดีครับ
คือ เหรอเริ่มติดดีหลังจากใช้นุชฟอร์ไลท์สูตรสองเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนหน้านั้นเคยใช้เรื่องของผลิตภัณฑ์ทางเคมีหรือว่าทางการเกษตรอื่นๆบ้างไหม
ครับ เคยใช้ครับ
แล้วมันเป็นยังไง
มันไม่มันไม่ดีครับใบมันก็ไม่เขียวครับ
ล่ะ
ครับ
ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ <laughs> ไม่ประสบครับ
ใช้มาเยอะแล้ว
เยอะครับ
ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
เพิ่งเริ่มทำมาครับ
เหรอฮะเพิ่งเริ่ม
มาจากทำมะนาวครับอ่า
เหรอเมื่อก่อนทำมะนาวเดี๋ยวนี้มาทำมะเขือยาว
ครับ ครับ
มาประสบความสำเร็จเพราะใช้นุชฟอร์ไลท์สูตรสองนี่นะ
ครับ มาแบบสอนครับ
ครับผม
ครับ
ในการใช้พื้นที่ตรงนี้มีกี่ไร่ฮะในการทำมะเขือยาว
สามไร่ครับ
สามไร่ฮะ
ครับ
นะใช้นุชฟอร์ไลท์นี่อัตราเท่าไหร่ในการฉีดพ่น
อัตราแค่ห้าซีซีครับต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนี่คือส่วนผสมที่เหมาะสมที่สุดท่านผู้ชมครับการฉีดพ่นนี่ฉีดพ่นยังไงอ่ะ
ครับ ขีดใช้เครื่องพ่นครับ
เครื่องพ่นนะ
ครับ
ฉีดฉีดพ่นตามแปลงต่างๆนี่นะ
ครับครับเดินพ่นไปเรื่อยครับอันนั้น
เหรอฮะ มะเขือที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยอายุสักขนาดไหน
อายุครับสามเดือนครับ
เหรอ
ครับสามเดือน
เก็บเกี่ยวผลผลิตได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
เหรอฮะ อะไรที่ทำให้คุณพี่ประทับใจในการใช้นุชฟอร์ไลท์สูตรสองบ้าง
คือครับลูกมันสวยแล้วลูกใหญ่ดีครับ
เหรอ เหรอฮะ
ครับเราบีบได้ครับลูกมันนุ่มนวม
ว้า
ครับดีครับ
เออเออเออ
นะครับใช้ได้ครับ
นะทั้งมันมีแมลงมาเจาะมาชอนมาชัยไหม
ไม่มีครับเบาแล้วครับ
เหรอฮะ
ครับ
คือแสดงว่าเมื่อก่อนมีสิ
อ่าเมื่อก่อนมีครับหนอนเยอะครับ
เหรอฮะ
ครับ
พอใช้นุชฟอร์ไลท์นี่ไม่มีหนอนเลย
ครับเบาเลยครับ
เบาเลย
ครับ
นะครับลูกก็สวย
สวย
โอ้นี่ยอมรับเลยท่านผู้ชมนะนะแล้วก็การประคบประหงมดูแลต่างๆเนี่ยใช้อะไรปุ๋ยอะไรมาช่วยเสริมอีกไหม
ครับ มีปุ๋ยอินทรีย์ครับ
มาช่วยด้วย
ครับปุ๋ยอินทรีย์ช่วยกับปุ๋ยเคมีครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
นะครับรากกินปุ๋ยดีเจริญเติบโตดีไหมต้นพืชเนี่ย
ดีครับ
รากต้นมะเขือเนี่ยนะ
ครับ
กินปุ๋ยดีไหม
ดีครับใช้ได้ครับ
ดีเจริญเติบโตดี
ครับ
โอ้ประทับใจนุชฟอร์ไลท์มากขนาดไหน
ก็คือให้ผลผลิตดีแล้วก็ลูกใหญ่ลูกโตดีครับ <laughs> ครับ
เหรอฮะ นี่เก็บไปบ้างหรือยังครับผลผลิตเนี่ย
เก็บไปแล้วครับเนี่ย
เหรอ
ชุดที่แล้วเก็บไปก็ ตันกว่าครับเนี่ย
เก็บไปได้หนึ่งตันแล้วถามต่อ
ครับ ครับ
โลละเท่าไหร่เนี่ย
โลละสิบสองบาทครับ
สิบสองบาทเลยใช่เหรอ
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะนี่นะอันนี้ได้ผลดีมากเลย
นะ ครับ
แล้วก่อนใช้ล่ะก่อนใช้เนี่ยเก็บได้สักเท่าไหร่กี่ตัน
เก็บได้แค่ สามร้อยโลห้าร้อยโลเองครับ
น้อยกว่า
น้อยกว่าครับ
เหรอพอใช้นุชฟอร์ไลฟ์นี่
ครับได้
ปริมาณเยอะมากขึ้น
ครับเยอะมากขึ้นดีกว่า
ปริมาณเยอะมากขึ้นดีกว่า
ครับ ครับดีกว่า
นะ อันนี้ชัดเจนเลยว่า
ครับ
ลดต้นทุนการผลิตในการใช้และก็ปุ๋ยได้เยอะไหม
ครับ เยอะครับ
ลดไหม
ลดครับลด
ลดต้นทุนด้วย
ครับลดต้นทุนปุ๋ยก็ใส่น้อยครับ
เหรอ เหรอฮะ
ครับ
ครับนี่คือความประทับใจเลยนะ
ครับครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือสวนมะเขือยาวครับแล้วก็ผลผลิตออกมาเยอะขนาดนี้และอนาคตนั้นนะครับก็จะเป็นอนาคตที่สดใสเลยนะ
ครับ
ในอนาคตนั้นราคาอาจจะดีขึ้นแล้วก็ผลผลิตก็จะเยอะขึ้นเกษตรกรก็จะร่ำรวยได้เพราะนุชฟอร์ไลฟ์นี่แหละมีอะไรบอกฝากท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ถ้าอยากได้เงินใช้ก็ใช้นุชฟอร์ไลฟ์สิครับ จะได้เงินใช้ทั่วไปครับ นุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆมาฝากครับ